หมู่พวก ภิกษุสงฆ์เฮา ให้ยึดกรรมฐานไว้ ในธุดงควัตร 13 นะ อันนี้ก็เป็น ความ เรียกว่าให้กำลังใจหรือมีความปลื้มปิติอย่างหนึ่ง ที่พระมหากัสสปะยังดูแลยังเป็นห่วงพวกเฮา เพิ่นให้ยึด ธุดงควัตร 13 ไว้แม้นบ่ได้เต็มก็ช่าง นี่เป็นความ ที่เรียกว่าเป็น ความเมตตาของเพิ่นที่มีแก่พวกเฮาก็ได้เด้อ ห่มผ้าสามผืนเป็นวัตร ไปทำการทำงานหรือออกสถานที่อื่นๆแม้นสิอยู่ในบริเวณวัดก็ช่างเพิ่นก็ให้ปกไหล่ห่มไหล่คลุมไหล่ อย่าเปิดเผยไหล่สะดือ มื้อนี้แหละ นี่เป็นคำแนะนำ ของเพิ่น นะครับถ้าออก ไปข้างนอกหรือว่าไปบิณฑบาตจังซี่ก็ห่มคลุมเฮาเข้าใจอยู่ดอกอันนี้ ห่มผ้าสามผืนบิณฑบาตเป็นวัตรฉันอาสนะเดียวเป็นวัตรฉันมือเดียวเป็นวัตร วางมือออกจากบาตรแล้ว ก็บ่ต้องไปฉันกับมันอีกบ่ต้องไปห่วง สิ่งเหล่านี้แหละ ส่วนเนสัชชิก คือเฮาสิ กำหนดอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นตัวยิ่งยวดของเฮาเองก็แล้วแต่อันนั้น ว่าเพิ่นให้กำลังใจให้แนวทาง มรรคผลนิพพานอยู่ในเฮาเอง มรรคคือหนทางที่เฮากำลังเดินนิพพานก็สิ่งที่เฮากำลังเดินอยู่นั่นแหละ จังว่าเพิ่นให้ พวกเฮานั่นยึด ธุดงควัตร 13 ไว้นะ การกิน อาหารก็ให้พิจารณาก่อน คำว่าพิจารณาก็บ่แม่นแต่ว่าสิแปลแต่ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังเด้ เบิ่งอันนั้นเป็นก้างอันนี้เคี้ยวยาก หยาบย่อยยากนี่ มันเกี่ยวกับสุขภาพไปพร้อมเกี่ยวกับ ภายในร่างกายไปพร้อมเด้ดูแลรักษา มีก้างบ่กระดูกบ่หรือแม้กระทั่งว่าอาหารอีหยังก็ช่าง ที่เฮามีความติดใจในรสชาติอาหารจังซี่ทิ่มมัน จะกิน เรียกว่าติดรสอาหารจังซี่นะ นั่นแหละเพิ่นให้พวกเฮายึด ในธุดงควัตรไว้อัตตสัมมาสมาหิตาเสวนาถ้าจะคุยกันพูดกัน ก็ให้เว้ากันเรื่องของสมาธิอารมณ์ในสมาธิจิตตั้งมั่นแบบนั้นตั้งมั่นแบบนี้ เพิ่นว่ามันประชุมกันเนืองนิดแต่ว่าในการประชุมนั้นให้พูดเฉพาะเรื่องของสมาธิจิตอย่าไปพูดเรื่องโลกโลก นะอย่าไปเว้าเรื่องโลก ก็เพราะว่ามันเก่งในโลกแหละมันจึงเพี้ยนไปแต่เกิดเนี่ยเพิ่นก็ให้ข้อคิดมา นั่นแหละจังว่า ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังว่าเพิ่นก็ยังดูแลเพิ่นก็ยังเป็นห่วง แต่ว่าห่วงของพระอรหันต์คนละห่วงกันดอกเด้อ ถือว่าเป็นความโชคดีไปถือว่าเป็นบุญวาสนาที่เพิ่นเมตตากับพวกเฮาเด้ ไผบ่รู้หลวงพ่อก็รู้อยู่ดอก ที่นำมาเว้าให้ฟัง นั่นแหละ ยึดธุดงควัตรเพราะนี่คือ รากฐานของพระนิพพานก็อยู่ในนี่แหละอยู่ในธุดงควัตรนี่แหละ รากฐาน กรรมฐาน คือการกระทำเป็นอันเป็นรากฐานรากเหง้าเข้ามูลของพระนิพพาน ก็คือธุดงควัตรนี่เองนะ เฮ็ดไป ส่วนการประพฤติปฏิบัติตนเองโดยการพูดการแสดงกิริยามารยาท พระวินัยก็แสดงไว้โจ่งแจ้งแล้วเฮาก็เฮ็ดไปตามนั้นนะ นิพพานอยู่กับพวกเฮา บ่ได้อยู่กับหม่องอื่น เฮาบ่ต้องไปแสวงหาจากผู้อื่นดอก เพิ่นก็ได้แต่แค่แนะนำ เฮาบ่ต้องไปถามว่า คนดีพระดีอยู่ไส เป็นเองมันซะเลยโดยการกระทำของเฮาเองนั่นแหละ ตราบใดที่เฮายังเดินอยู่ในหนทางธุดงควัตร13นี่ แม่นบ่ได้ทั้งเบิดก็สร้างอย่างน้อยพวกเฮาได้ กายครึ่งไปแล้วล่ะได้7พุ่นละ 7-8 ข้ออยู่ดอก จังว่ายึดธุดงควัตรไว้ นุ่งผ้าสามผืน บิณฑบาตเป็นวัตรฉันอาสนะเดียวนี่วางมือจากบาตรแล้วก็ไปฉันต่อ ไปทางใดก็ผ้าปกไหล่เอาไว้อยู่ในวัดบริเวณวัดเฮาก็สั่งผ้าปกไว้ไหล่อย่าโชว์กาย อย่าโชว์สะดืออย่าโชว์ ไหล่ก็ว่าไป นั่นแหละเดินจงกรม นั่งสมาธิ เดินสมาธินั่งสมาธิยืนสมาธิ นอนก็เป็นสมาธิมาตลอดมันสิไปไสมัน 8-9 ข้อแล้ว การอยู่ใน ป่าเป็นวัดเฮาก็อยู่พอแห้งแล้วแหมนี่แหมเฮาก็อยู่ป่าเด้ เฮาบ่ได้อยู่ในเมือง นั่นแหละ ว่าที่พวกเฮายังเดินคงเส้นคงวาตรงนี้ไว้มรรคผลนิพพานก็เกิดแก่ผู้นั้นมรรคหมายถึงผู้นั้นที่กำลังเดินอยู่ ผลก็เกิดแก่ผู้เดินเองกระทำเองนั่นแหละนิพพานก็อยู่ในใจของแต่ละคน นั่นแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าสิเบิด ที่ แนะให้โดยการทรงฌานเจริญฌานอานาปานสตินี่ก็เป็นหลักใหญ่อยู่แล้ว ที่บอกถามว่าการใส่ศัพท์คำว่าการจับจุดอุณาโลมนี่ผิดหรือถูกประการใดเพิ่นก็บ่ได้ว่าผิดเด้ล่ะเพิ่นก็ว่าถูก เฮาต้องสร้างกรรมฐานที่ตั้งณอันใดอันหนึ่งเป็นฐานที่ตั้งแห่งจิตเพื่อทำให้เกิดสมาธิจิตตั้งมั่น เพราะคนทุกมื้อนี่บ่ได้รู้ว่าตั้งมั่นน่ะตั้งตรงไหนไว้ตรงไหน ก็ถามเพิ่นอยู่ ไม่ผิดนั่นเราต้องมีฐาน นั่นแหละก็เลยว่าฐานตรงนี้เฮ็ดไปเถอะ ตอนแรกก็ตั้งใจเจตนาทำไปจนกว่าจะหมดความตั้งใจทำไปจนกว่าจะหมดเจตนาเหลือแต่สิ่งที่รู้ รู้โดยไม่ตั้งเจตนา ทำโดยไม่ได้ทำ ก็ทำไปเฮ็ดไปเรื่อยๆที่แรกเขาก็ตั้งใจที่แรกเขาก็ตั้ง เจตนาเข้าไปจนกว่าจะหมดเจตนาแต่เหลือแต่รู้นี่ นั่นแหละ คนที่เข้าไปถึงตรงนั้นก็สิรู้ของมันเองดอก หมดเจตนา รู้เองเป็นอานาปานสติสัญญาก็ว่าอานาปานสัญญา หรือว่า ทรงฌานเจริญฌานโดยอัตโนมัติของมันเองโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจ ปั๊บขึ้นมาเอาเองปั๊บขึ้นมาเอาเองถูกต้องแล้ว นั่นแหละอันนี้พูดถึงความหวังดีหรือความเมตตา ที่หลวงพ่อกัสสปะ พระมหากัสสปะ เป็นผู้มีเมตตากับพวกเฮาเข้าใจว่าล่ะ ผู้ใดได้ยินได้ฟังเองผู้ใดได้เห็น ได้ความเมตตาที่เพิ่นปรากฏให้เห็นเองโอ้ย มันจะให้อยากฮ้องขึ้นมันจะเอาตัวเองมุนๆละลายใส่ฝ่าตีนเพิ่นหมดเด้เข้าใจว่าล่ะ อันนี้ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังว่าพวกเฮายัง เดินมาถูกทางอยู่ ถูกทางอยู่เฮ็ดไป และผู้สำทับอีกองค์หนึ่งที่เพิ่นให้ความเมตตาคือพระภากุละ พระภากุละนี่เพิ่นยิ่งยวดหาเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ดอก ยิ่งยวด แล้วก็เป็นผู้เอตทัคคะในด้านที่เป็นผู้ ไม่มีอาพาธหรือมีอาพาธน้อย เพิ่นอยู่ในอริยบทสามหนึ่งเด้พระภากุละนี่ ยืนนั่ง แล้วก็เดินเดินนั่งยืนบ่มีนอน ตลอดทั้งที่ บวชเข้ามา80 พรรษาของพระองค์นั้นพระภากุละ ที่จะให้หลังแตะพื้นไม่มีโอ้ยเฮ็ดนำบ่ได้ปานนั้น แต่ว่าเพิ่นก็ว่ารับรองหรือยืนยันให้ เฮ็ดตามพระผู้ใหญ่พระเถระผู้ใหญ่ก็หมายถึงพระ มหากัสสปะนั่นแหละก็ถูกแล้ว อันนั้นเป็นอุปนิสัยวาสนาของไผของมัน จะทำเหมือนกันก็บ่ได้ให้มายืนยันผูกขาดว่าต้องเหมือนคนนั้นต้องเหมือนคนนี้ เพิ่นก็ว่าอยู่ นั่นแหละ เป็นตาน่าดีใจเด้แต่พระภากุละเพิ่นก็ยังมาชื่นชม ว่าย่องพวกเฮาอยู่เพิ่นน่ะ ชื่นชม อีเว้าอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเพิ่นเมตตาดูแลอยู่สองพระองค์นี่นะ พระภากุละ ตลอดการบวชของเพิ่น80 พรรษาเด้นะบ่แม่นว่าเพิ่นบวชตอน ตะน้อยเด้นี่ บวชตอนใหญ่แล้วนั่นแหละพระภากุละ ที่จะให้หลังแตะพื้นไม่มีพวกน่ะธรรมดาบ่เพิ่นเป็นผู้ชำนาญในการเข้าฌานออกฌานของเพิ่น เข้าออกโดยบ่มีเจตนา เข้าใจแล้วอันนี้เฮาเข้าใจอยู่แต่ว่าพวกเฮานั่นตั้งใจก่อนเจตนาก่อนเฮ็ดไป สักวันหนึ่งเฮาก็สิรู้เองอ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง จิตกระทำเองเป็นเองมันจะเป็นของมันเองแต่ว่าตอนแรกตั้งใจก่อนเจตนาก่อน เจตนาก่อนตั้งใจเฮ็ดเอาตั้งใจเดินจงกรมจับลมจับจุดอุณาโลมไปนั่งก็เหมือนกันยืนก็เหมือนกันนอนก็เหมือนกันเฮ็ดไปเฮ็ดมาเกิดกลายเป็นจิตนี่เป็นเอง เป็นเองบ่ได้เจตนาบ่ตั้งใจมีแต่รู้ว่ามันเป็นเอง นั่นแหละว่าเฮ็ดไป ยังมี เหมือนเดิมนั่นแหละ อยู่กับเฮาเองนี่แหละขึ้นอยู่กับตัวเฮา ทำไปนะว่าบ่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้ขั้นนั้นขั้นนี้บรรลุนั่นบรรลุนี้นั่นแหละคือนิวรณ์คือเครื่องขวางเครื่องกั้นมันก็บอกอยู่ ปรารถนาความสงบหรือหวังให้ความสงบเป็นไปตามนั้นตามนั้นนั่นก็คือนิวรณ์เป็นเครื่องกั้น กังวลหยังกับเครื่องกั้นเฮ็ดไปเถอะนี่เพิ่นก็บอกแบบนี้ นะ แล้วเพิ่น บ่เคยจำพรรษาในเมืองบ่เคยเข้าในเมือง เหมือนกันกับพระกัสสปะ พระกัสสปะก็บ่เคยไปจำพรรษาในเมืองนอนในเมืองบ่มี แต่ว่าพระภากุละนี่หลังบ่แตะพื้นเลย กระทั่งมื้อตาย ธรรมดาบ่ เวลาเพิ่นนอนแล้วก็เข้าสมาธินั่นแหละ เพิ่นเข้าฌานของเพิ่นเองล่ะ แล้วพวกเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆก็ยังดี ถือว่าเป็นบุญวาสนาพวกเฮาอยู่ดีคือเพิ่นเมตตามาสั่งสอนให้อยู่ นั่นแหละพวกเฮาให้มั่นใจให้เชื่อมั่นในตัวเองนั่นแหละกับธุดงควัตรนั่นแหละถึงว่าเอาธรรมเอาสิ่งนี้แหละ เอาธรรมอันนี้แหละเอาธรรมธุดงควัตรนี่แหละ นี่คือ รากเหง้าข้อมูลและรากฐานของพระนิพพานอยู่ในธุดงควัตร นั่นแหละ ไปเถอะศีลมันก็อยู่ในนี่สมาธิก็อยู่ในนี่ปัญญาตลอด ทั้งวิมุตติก็อยู่ในนี่พวกเขาเฮ็ดไปเรื่อยๆเขาบ่ต้องไปหวังว่า มันสิสำเร็จบ่สำเร็จ แต่เป็นการถือว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเพิ่นแสดงทานิพพานให้เบิ่งพร้อมหมดเด้พระภากุละนะ ถือว่าร่างกายนี่เพิ่นสิมักอยู่ผู้เดียวบ่คุกคีกับไผ ตลอดจนฮอดมื้อนิพพานในมื้อนิพพานเพิ่นเข้ามาในที่ท่ามกลางระหว่างหมู่สงฆ์ ร่างกายนี้จงอย่าเป็นภาระให้แก่ใคร เพิ่นก็นั่งเข้าสมาธิแล้วเพิ่นก็อธิษฐานจิต ขอให้ไฟจงลุกขึ้นกับกายนี้เตโชกสินธาตุใหม่ให้เบิ่งเลย แล้วลอยขึ้นนิดหน่อย แล้วเหลือแต่พระอัฐิธาตุเท่านั้นมาให้เบิ่งเนี่ยบ่เป็นภาระของไผเลย เว้าบ่เบิดดอก มันงาม บอกบ่ถูกมันงามมันละเอียดมันลึกซึ้ง มันถึงใจจักว่าล่ะ ในสิ่งที่เฮาเห็นมานั่นแหละ นี่แหละมันเป็นของเฉพาะตนแบบนี้ เพียงแต่ว่าเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆ ผู้เพิ่นไปนิพพานแล้ว สิสูญหายไปไหน บ่ไปไหนดอก ผู้ใดเข้าไปเห็นแล้วฮู้แล้วก็สิบ่มีแนวเว้า สิเปรียบเทียบให้ปุถุชนคนหนาที่บ่ทันเคยเห็นบ่ได้ดอก เพราะถ้าผู้ใดเห็นเอง ผู้นั้นเห็นเองก็ แม้แต่ผู้เห็นเองแท้ๆ ก็ยังหาคำมาเปรียบมาเปรยมานั่นยาก ยังดีเด้ ยังเปรียบได้อยู่จักหน้อยนี่ ใน 100 เปอร์เซ็นต์ เฮาได้อยู่เปอร์เซ็นต์หนึ่งที่มาเปรียบเปรยในความศิวิไลซ์ ในความสวยงาม ในความบอกบ่ถืกนะ ที่แสดงท่านิพพาน นั่งอยู่ท่ามกลางสงฆ์สาวก 700 หมายถึงสาวกร่วมกันนั่นแหละ แล้วก็อธิษฐานจิต ร่างกายนี้จักไม่เป็นภาระให้แก่ใครเนี่ย บ่เป็นภาระมาแต่ที่แรกแล้วพุ้น บ่เจ็บไข้ได้ป่วย เบิ่ง บ่มีผู้ใดมายากนำเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกับเพิ่นเลย จึงว่าเป็นผู้มีอาพาธน้อย น่าสิว่าบ่มีเลยพุ้นละ เป็นผู้เลิศทางไม่มีโรคพุ้นละ พระพุ้นละ นะ จั่งว่าให้พวกเฮามั่นใจในสิ่งที่พวกเฮาเฮ็ดนั่นแหละ เฮาบ่หนีไปไหน เฮาสิอยู่ของเฮา มีการเดินจงกรม ทำสมาธิ ทรงฌาน จับจุดอารมณ์ไปเรื่อย นั่งก็เหมือนกัน ยืนเดินนอนนั่งนะ เอาแบบอย่างเพิ่นหังดีแล้ว ผู้ใดเอาแบบนั้นได้ ถือว่าเป็นเลิศคือกันนั่นแหละ มันหังยากดี ถ้าบ่โส ตลอดชีวิตการบวช 80 พรรษา ที่หลังแห่งเราจะแตะพื้นเลยไม่มี พุ้นนะ เพิ่นยังมีความกรุณา แสดงท่านิพพานให้เบิ่ง ก็บ่เป็นท่าแล้วก็อยู่ในท่ามกลางสงฆ์ทั้งหลายนะ อยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า บ่ อยู่ในวางท่ามกลาง <coughs> จั่งซั้นแหละ ท่ามกลางสงฆ์หลายๆ ร่างกายนี้แต่เกิดมาก็ไม่เคยเป็นภาระบุคคลผู้ใด แม้ในขณะนี้ก็ไม่เป็นภาระของหมู่สงฆ์ทั้งหลาย พึบเข้าไปในฌาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอยออกมาต้องสาม อธิษฐานพึบ อยู่ในระหว่างท่ามกลางตรงนั้น ไฟก็ไหม้ร่างกายขึ้น ควัน และสิเฮ็ดให้ผู้อื่นได้รับความลำบากจากควันไฟจาก บ่มี เหลือลงแต่พระอธิษฐานของเพิ่นเอง นั่นแหละ จั่งว่ามันปลื้มใจ จักบ่ล่ะ ภาวนาไป พวกเฮาก็ดี ไปเถอะ ยังอยู่เหมือนเดิม พระนิพพานยังอยู่เหมือนเดิม อยู่ที่เรา แต่เฮาบ่ต้องไปถามหา คนนั้นดี คนนั้นเลวดอก บ่ต้องไปด้อยค่าและให้ค่ากับใครหรอก แล้วก็บ่ต้องไปถามหาคนดีพระดีจากภายนอก ตัวเองบ่คิดสิเป็นเองมั่งบ่ ว่าฝากไว้ มรรคผลนิพพานยังอยู่เหมือนเดิม อยู่ที่เราปฏิบัตินะ เอาละ ขอ